สวัสดีครับ ผม PK นุกนะฮะ เจอกันอีกแล้วคลิปนี้ปี 2025 เราไม่ได้ทำคลิปกันมานานเลยนะฮะ ก็เพื่อนๆ คลิปนี้เราจะมาสำรวจค่าครองชีพที่นอร์เวย์ปีนี้กัน ปีนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่งไม่ใช่ปีนี้สิ ปีที่ผ่านมาและปีนี้ด้วย แต่บอกเลยว่าทุกอย่างขึ้นแบบโหสุดยอดเลยขึ้นหลายเปอร์เซ็นต์เลยค่าสินค้าค่าอสังหาริมทรัพย์ แต่ยังดีนะฮะ มีอย่างหนึ่งลดลง ค่าเงินโครนลดลงฮะ จากเมื่อก่อน 3.4 ตอนนี้ 3.0 ยังไงอะก็เมื่อก่อนเราโอนตังกลับบ้าน10,000โครนจะได้ 34,000ป่ะตอนนี้ก็เหลือแค่ 30,000 โอน10,000โครนได้ 30,000 ดีใจ เย้ <laughs> จะดีใจดีไหม ขึ้นหมดเลยเป็นค่าเงินเนาะโอเค ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปดูวัตถุดิบสินค้าล่าสุดที่นี่เลยฮะเดี๋ยวเราไปตามดูด้วยกันค่าใช้จ่ายต่างๆ ค่าใช้กินใช้อยู่เงินเดือนขั้นต่ำอะไรเดี๋ยวเราดูคลิปนี้ใครดูคลิปนี้จบก็สามารถประเมินได้เลยนะว่าเราจะต้องมีเงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะอยู่ที่นี่แบบพออยู่ได้นะเอาพออยู่ได้ดีกว่าไม่ถึงกับรวยนะที่นี่อย่าไปคิดให้เรื่องรวยก่อนเอาแค่อยู่ได้ให้ได้ก่อน แล้วก็ โอเคฮะเพื่อไม่ให้คลิปมันน่าเบื่อเนาะผมก็จะพาเดินเล่นแถวนี้ด้วยก็เหมือนที่ผมอยู่เมืองเดิมนะฮะเบลุ่ม วันนี้ก็อากาศอะไรให้ดูอากาศชดใช้ <laughs> นี่คือช่วง winter นะฮะ winter ก็จะเป็นช่วงฤดูหนาวมืดยาวนานเนาะ นี่ก็ให้ดูบรรยากาศฮะก็เมืองนี้เมืองเดิมแหละที่ผมเคย อยู่อ่ะที่เคยถ่ายตอน summer อ่ะต่างกันลิบลับเลยใช่ไหมฮะ ก็นี่แหละเป็นน้ำแข็งเป็นอะไรก็หมดแหละ ก็นี่คือเป็นช่วง winter ช่วง summer ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะอันนี้ก็เวลา บ่ายเกือบจะบ่าย 4 โมง ดูสภาพก็มืดตึ๊บ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องแรกกันเลยดีกว่า โอเคเดี๋ยวเรามาคุยค่าแรงกันเนาะค่ารายรับกันเนาะผมไม่รู้ค่าแรงขั้นต่ำที่เท่าไหร่นะแต่ยึดกับวีซ่าถาวรวีซ่าทำงานเนาะว่าควรจะไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่เนาะก็เมื่อก่อนมันอยู่ที่ 340,000 ป่ะผมไม่แน่ใจต่อปีนะรายได้ 340,000 โคนต่อปีแต่ปีนี้มันปรับเป็น 400,000 นิดๆ 400,000 เท่าไหร่ไม่แน่ใจนี่แหละ 400,000 นิดๆถ้าสมมุติว่าเราเสียภาษีประมาณ 25% เนาะเดี๋ยวผมขอกดเครื่องคิดเลขแป๊บนึงนะ ประมาณนี้นะมันไม่ชัวร์ เสียภาษีประมาณ10,000อะก็จะเหลือหักแล้วนะหักภาษีรายได้แล้วหักภาษีเหลือประมาณ 30,000 โอเคนี่คือ 30,000 คือรายได้ที่เรา skilled worker วีซ่าเนาะต้องทำเลยมันเป็นข้อบังคับเลยงั้นเรายืนค่าใช้จ่ายตัวนี้เป็นรายรับของเราเลยดีกว่าแล้วเรามาคิดว่าค่าใช้จ่ายอย่างอื่นเรามีอะไรบ้างเนาะโอเคฮะ เห็นไอ้ที่อบซาวน่าข้างหน้านั้นไหมฮะ อันนี้ก็เป็นสำหรับผู้อยากท้าทายความหนาว ก็คือเนี่ยฮะ โดดลงไปตุ้มตรงน้ำแข็งพวกนี้แหละที่เขาเจาะไว้แล้วนะไม่ใช่โหลดลงไปน้ำแข็งนะหัวแตกพอดี นี่ฮะผมให้ดู มันจะมีช่องที่เขาเจาะไว้นะฮะ พอโดดลงไปปุ้ม ก็ขึ้นมาอบซาวน่าต่อ เขาเรียกว่าบ้านเราเขาเรียกว่าน็อกน้ำเย็นปะเหมือนไก่ต้มปะที่ว่าต้มเสร็จแล้วเอาไปถอนขนในน้ำเย็นใช่ไหม <laughs> ไม่แน่ใจนะแต่รู้สึกว่าแม่น้ำวันนี้อุณหภูมิที่ผมอยู่ตอนนี้ประมาณ-8 องศานะตอนที่ผมอยู่ตอนนี้ในน้ำก็ลบไปอีกน่าจะลบประมาณ10 กว่าเลยแหละแล้วก็ขึ้นมาน็อกที่ น้ำอุ่นซาวน่าข้างบนนี้นะฮะ วนกันไปวนกันมาฮะจนกว่าเราจะพอใจนะฮะผมก็คง ไม่เอาอะไม่เล่นนะใครจะเล่นก็เล่นเลยไม่เอาอะแค่ลงน้ำเย็นผมก็จะตุยละโอเคฮะ เราก็จะมาคุยกันเรื่องอะไรดีล่ะ เรื่องที่พักนะฮะเรื่องที่พักผมบอกเลยว่า เอาตัวคนเดียวอยู่สบายนะเดี๋ยวนี้มันไม่มีต่ำกว่า10,000 โครนละ ห้องที่ผมเจอหาให้เพื่อนหลายๆท่านนะ ก็อยู่ที่ประมาณ10,000 up 10,000 10,000 12,000 up ที่เอาพออยู่ได้นะ อันนี้อ่ะคุณเงินเดือนตะกี้เราหักลบ30,000ใช่ไหมเราหักไปแล้ว10,000เหลืออะไรเหลือ20,000แต่ถ้าคุณมีครอบครัวคุณเขียนคือว่าห้องมันต้องขยายใหญ่ขึ้น ไอ้ห้อง10,000เดียวนี่คือไม่ได้ใหญ่เลยนะคือแบบห้องสตูดิโอเล็กๆบางทีแค่ตัวคนเดียวก็เต็มแล้วอะทีถ้ามีครอบครัวมันจะอยู่ที่ยืนพื้นเลยนะที่ผมสังเกตนะหามาผมโอ้มีประสบการณ์ในการหาห้องที่นี่เยอะมากมันอยู่ที่ประมาณ 15,000 ขึ้นไปสำหรับห้องที่ใหญ่ขึ้นสำหรับครอบครัวหนึ่งซึ่ง 15,000 เนี่ยมันอยู่ด้วยว่าเราเช่าใคร ทีนี้ ตีว่า 15,000 30,000 ลบ 15,000 เหลือ 15,000 ค่าน้ำค่าไฟถ้าคุณอยู่อพาร์ตเมนต์คอนโดมันจะดีอยู่อย่างหนึ่งคือผมแนะนำใครจะเช่าบ้านนะให้แนะนำเป็นอพาร์ตเมนต์ช่วงนี้ก่อนเพราะว่าค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำฟรีแล้วก็ค่าไฟบางทีมันถูกเพราะว่ามันเป็นฮีเตอร์รวมกับน้ำร้อนรวมแต่ถ้าบางบ้านที่เราเช่าบ้านอื่นเขาจะคิดค่าฮีเตอร์ด้วยเป็นฮีเตอร์ไฟฟ้ากับค่าหม้อต้มน้ำซึ่งค่าไฟ อาจจะปาไปถึง 2,000 ถึง 3,000 เลยนะต่อเดือนนะแต่ถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์ก็จะ save cost หน่อย อันนี้ค่าไฟแล้วเราพูดถึงค่าไฟไปแล้วค่าน้ำไปแล้วประมาณนี้น้ำฟรีนะฮะน้ำส่วนใหญ่จะฟรี แล้วก็ค่าอะไรอะ ค่ามือถืออินเทอร์เน็ตบางบ้านก็อินเทอร์เน็ตรวมแล้ว ส่วนมือถือนี่ผมว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ500ได้500อาติว่า500คนหนึ่งนะแต่ถ้ามีลูกมีเมียเราไม่ได้นับเราเอาซะว่าเรามาคนเดียวแล้วกันโอเคฮะอันนี้เราหมดไปแล้วนะจากค่าที่พักเราตีว่ามาคนเดียวแล้วกัน 30,000 ลบ 10,000 เหลือ 20,000 นะฮะโอเคฮะ อ่ะมาให้ดูที่เขากระโดดนะตอนนี้กระโดดไม่ได้กระโดดไปหัวแตกตายแน่นอน แล้วให้ผมกระโดดไหมไม่ต้องอย่าท้าผมกระโดดผมไม่แค่เป็นน้ำเย็นๆธรรมดาผมยังไม่โดดเลยอันนี้น้ำแข็งเลยผมไม่โดด ค่าเดินทาง ตั๋วโซนนี่คือ1โซนอย่างผมอยู่เขตเนี้ยแบลุ่มก็จะ1โซนออสโลก็1โซน1โซนอยู่ที่ประมาณ890เมื่อก่อนประมาณ820ถ้าผมจะไม่ผิดนะ แต่ถ้า2โซนอย่างคนบ้านอยู่ออสโลนี่ก็จะแพงขึ้นมาหน่อย จะเป็นพันประมาณ 1,200 กว่า 1,300 ผมไม่แน่ใจนะผมไม่ได้เช็คแต่ว่าถ้าโซนนึงอ่ะมันที่อยู่ที่890แล้วก็มีค่าอะไรที่มันจิปาถะค่ากินค่าอะไรอันนี้ส่วนใหญ่ถ้าทำกับข้าวเองจะประหยัดนะ จะประหยัดเงินที่เราหักลบไปตะเกียก็จะมีค่าใช้จ่ายพื้นฐานก็จะมีอยู่แค่นั้นแหละต่อเดือนถ้าเราจะเก็บก็เหลือเก็บเหลือใช้ก็แล้วแต่ที่เราจะ manage กันเองนะค่าสินค้าเดี๋ยวเราจะไปดูที่ร้านส้มตำกันวันนี้ผมจะทำส้มตำกินกันแล้วผมจะดูว่า ทำส้มตำที่เนี่ยมันใช้เงินเท่าไหร่เนาะต่อครั้งนะต่อครั้งไม่ใช่เอาต่อจานนะเพราะต่อจานร้านไทยอยู่ที่ประมาณจานละประมาณ200ถึง300โครนนะตีเป็นเงินไทยก็คูณ3เข้าไปนะวันนี้ก็ประมาณ600ถึง900 บาทต่อ1จาน <laughs> ส้มตำคนรวยไงที่นี่ไม่ธรรมดาใช่ไหมแล้วก็บ้านไหนเมืองไหนที่คิดว่าแพงกว่าที่นี่หรือยังไงก็บอกผมได้คอมเมนต์คุยกันได้นะผมว่า ตอนนี้เมืองที่แพงน่าจะเป็นสวิสนะเห็นเขาว่าก็มีเขาบอกว่าสวิสกับนอร์เวย์เนี่ยค่าครองชีพเนี่ยถ้ามาเทียบกันมันเหมือนมาแข่งกันเนี่ยก็เหมือนอย่างคน มีเรื่องเล่าคือคนนอร์เวย์เนี่ยจะข้ามฝั่งไปซื้อของสวีเดนผมเคยไปซื้อที่สวีเดนด้วยแต่ไม่ทำคลิปไว้ ก็เดี๋ยวผมให้ดูคลิปสั้นๆอย่างนะว่าสวีเดนของมันถูกกว่านอร์เวย์นะฮะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หลายๆอย่างแล้วคนสวีเดนไปซื้อของที่เดนมาร์ก คนที่เดนมาร์กไปซื้อของที่เยอรมันนั่นไงคุณลองคิดดูว่าไอ้นอร์เวย์แพงหรือไม่แพงอ่ะแค่นี้อ่ะแค่ในยุโรปอ่ะแล้วคนอังกฤษไปอยู่เยอรมันจะบอกว่าแพงอ่ะ แล้วนอร์เวย์จะแค่ไหนอ่ะคุณลองคิดดูแล้วกันนะฮะ สนามเด็กเล่นที่ไม่มีเด็กเล่น เพราะตอนนี้กลายเป็นทะเลน้ำแข็งไปหมดแล้วเรือไม่สามารถออกจากฝั่งได้ขอให้ทุกท่านอยู่ในที่ปลอดภัย ผมจะพากทำไมเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยได้มาหรอกแถวนี้นะมันหนาว อะไรอ่ะขอดูหน่อยนะ อ๋อฮะ แคมปิ้งตรงนี้ได้เลยเนี่ย เขาทำเอาน้ำแข็งหรือหิมะนี่แหละมาโปะๆกันเป็นที่สูงๆอย่างเงี้ย ตรงนู้นด้วยปะอุ้ย ตรงนู้นใครทำอะไรไว้เนี่ย ไปดูหน่อยสิ โอ้โหตรงนี้ลื่นนะเนี่ยผมต้องค่อยลงไม่งั้นลื่นตกน้ำได้นะเนี่ย ไปดูตรงนั้นกัน ใครไปแซะน้ำไว้นะ ใช่เหรอเขาแซะเอาน้ำมาทำอะไรกันเหรอ ลงมาเล่นก็ไม่น่าใช่นะ ผมขออยู่ห่างแถวนี้ก่อนดีกว่าผมกลัวตกน้ำ <laughs> ไอ้ที่เดินเดินอยู่ไม่รู้เป็นน้ำแข็งหรือเปล่าเนี่ยลงไปตุ้มทำไงเนี่ยไม่มีใครช่วยเลยมาคนเดียวด้วยเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยกันที่บ้านกันดีกว่าไหม <laughs> น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวเป็ด อันนี้ก็ เดินทางมา ก็เดี๋ยวผมจะไปซื้อของทำส้มตำนะจะไปดูราคาด้วยว่าเท่าไหร่เนาะร้านก็อยู่แถวใกล้นี่แหละเดี๋ยวเราเดินไปทางนี้แหละ พอทางเดินแล้วเจอเป็ด กับน้ำใสๆ น้ำเขาใสมากเลยนะขยะแทบไม่มีเลยที่เนี่ย ก็เราจะมาร้านเอเชียที่นี่นะที่ขายของเอเชียนะชื่อว่าร้านฮัมอันนี้แล้วแต่คนออกเสียงนะถ้าเสียงสูงหน่อยก็จะเป็น โอเคเราไม่พูดเราแค่เอาฮัมพอนะร้านฮัมห้องเอเชียมัด ก็ข้างหน้าจะมีร้านไวน์มันชื่อร้านอะไรไม่รู้ผมชื่อร้านวิมลอ่ะเดี๋ยวไปดูราคาไวน์ดีกว่าราคาไวน์ปี 2025 เท่าไหร่ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปซื้อของกันผมคงถ่ายวิดีโอข้างในร้านไม่ได้นะเดี๋ยวเขาจับเอาถ่ายรูปแล้วกันเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าราคาทำส้มตำเท่าไหร่เนาะโอเคฮะ ก็นี่คือค่าใช้จ่ายที่เราไปซื้อส้มตำมา1มื้อนะบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นี่ผมให้ดูคร่าวๆว่าถ้าเราต้องซื้ออุปกรณ์ทั้งหมดไม่ใช่ขอโทษ พวกน้ำปลาเนี่ยเราถ้าเรามีแล้วเราก็ไม่ต้องคิดเนาะเอาเป็นว่าเราคิดรวมๆกันว่าทำครั้งแรกส้มตำมันจะใช้ราคาเท่าไหร่เนาะโอเคฮะจะได้รู้ราคาที่นี่ด้วยโอเคนะ ก็ อุปกรณ์ที่เราซื้อมานะฮะบางอย่างผมมีอยู่แล้วผมก็ไม่ได้ซื้อเนาะผมก็ลืมหลายๆอย่างไปราคาลืมเช็ค ไปซื้อของไม่ได้แล้วผม ลืมไปนี่ไม่นับเอาออกก่อน มะละกอนี่มะละกอลูกละเท่าไหร่เอ่ย กิโลละ100กว่าใช่ปะลูกนี้อยู่ที่61โครนลูกนี้นะ61โครน ก็โอเคนะลูกนี้มันอยู่น้ำหนักอยู่ที่ ครึ่งกิโล น้ำหนักอยู่ที่ครึ่งกิโลตัวนี้นะ
ส้มตำ จานนี้ หมดไป ทั้งหมด ที่ซื้อมา180โครน แต่ยังเหลืออีกเพียบเลย
ก็โอเคอันนี้เป็น extra คำถามช่วงตอบคำถามผมมีคนถามมาเยอะมากเลยทั้งใน YouTube ช่อง YouTube ผมเนาะก็มีคนมาถามแล้วก็ทั้งเพจผมชื่อเดียวกันเลย PK นุกเหมือนกันเลยว่าเรื่องการย้ายมาทำงานอะไรขูสารพัดเลยย้ายลูกมาอะไรเยอะแยะเลยเดี๋ยวผมจะตอบสัก3คำถามที่เป็น topic หลักที่ผมเจอนะ เรื่องแรกเลยเขาจะถามว่า เสียภาษีที่นี่เท่าไหร่คุ้มไหมที่เสียภาษีที่นี่ ก็ผมบอกเลยได้เลยว่า ยังพูดไม่ได้นะเพราะว่าการจะใช้สวัสดิการที่เนี่ยอย่างเงินเกษียณน่ะมันไม่ใช่อยู่ๆจะได้ใช้เลยมันก็ต้องรอเกษียณน่ะจะตุยก่อนใช้ยังไม่รู้เลยแล้วก็ค่าโรงเรียนลูกโอเคมันรวมอยู่ในนั้นแล้วแต่มันหักเยอะไงมันหักกับ40 up 40% up อ่ะคือมันหักไปเยอะมากๆมันก็สมควรจะต้องเรียนฟรีป่ะ อ่ะฮะแล้วก็มีเรื่องย้ายมาทำงานนอร์เวย์เริ่มต้นยังไงอันนี้ไปดูคลิปย้อนหลังผมได้มันมีวิธีของมันอยู่มันมี way ของมันอยู่อันนี้อธิบายคลิปนี้ยาวแน่นอน แล้วก็คำถามต่อไปว่าถ้าเรามา ผู้ติดตามเช่นลูกเมียมาแล้วได้สิทธิ์อะไรบ้างอันนี้ตอบได้เลยว่าคุ้มถ้าคุณมีลูกมีเมีย มาเรียนที่นี่เอาลูกมาที่นี่โอเคเลยเพราะว่าที่นี่สวัสดิการ ค่อนข้างดี ดีเลยลูกเรียนฟรีอะไรเรียนฟรีดูแลเด็กอย่างดียิ่งเราอ่ะคือ มาทำงานด้วยเขาจะไม่ค่อยบูลลี่นะเขาค่อนข้างจะสนับสนุนคนทำงานเขาจะรู้สึกเราจะรู้สึกว่าเราไปอีกเกรดหนึ่งเลยรู้สึกว่าเราไปอีกเกรดหนึ่งเขาเราไม่ใช่ผู้อพยพอย่างเงี้ยเขาจะดูแลค่อนข้างลูกเราค่อนข้างดีดูแลครอบครัวเราค่อนข้างดีเพื่อนบ้านหรือว่าอพาร์ตเมนต์ข้างๆเขาก็จะดูแบบดูเราแบบไม่ได้มาเป็นภาระประเทศเขาอ่ะมาหาเงินให้ประเทศเขาอ่ะเขาจะดู คนละเกรดกัน ต่อไปแล้วก็อีกคำถามหนึ่งผู้อพยพเยอะไหม นอร์เวย์เนี่ยมันไม่ได้เป็นคนของ EU นะไม่ได้ประเทศใน EU นะแต่ก็ไม่รู้มันทำไมมันรับคนอพยพมาค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่เยอะขนาดสร้างปัญหาไหมตอนนี้ยังไม่มีอนาคตไม่รู้แต่มันก็เริ่มมีเกิดอาชญากรรมลักเล็กขโมยน้อยมี มันเปลี่ยนไปอ่ะเอาง่ายๆมันเปลี่ยนไปไม่เหมือนเมื่อหลายปีที่แล้วที่มันยังปลอดภัยอะไรอยู่อ่ะมันมีขโมยมาแบบ เยอะช่วงนี้ข่าวขโมยเยอะมากเลยแต่ขโมยคอมพิวเตอร์ปล้นทรัพย์ชิงทรัพย์แล้วก็ตามบ้านนะก็อย่างว่านะสถานการณ์มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตาม อัตภาพค่าครองชีพค่าของกินมันก็แพงขึ้นน่ะ ช่วงสงครามหลังโควิดนอร์เวย์ค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่นะ หลังโควิดมานี่เอาเรื่องเลยแหละ ก็ไม่เป็นไร สู้ๆกันไป <laughs> ก็เรามาแล้วนะตัดสินใจมาแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะที่อยู่ที่นี่ด้วยเป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยจะอยู่ไหวไหม <laughs> ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะฮะติดตามคลิปมาจนจบก็ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กดอะไรกดไป <laughs> ขอให้ติดตามช่องผมได้ช่องผมก็ทำเป็นช่องเล็กๆเนาะทำไว้ขำๆสนุกๆเอาไว้ดูนะว่าการที่เราย้ายมาอยู่นอร์เวย์เนี่ยมันจะใช้ชีวิตยังไงเพราะเราก็ไม่ได้มาแบบมีครอบครัวมานะเรามาย้ายมาทำงานเราก็อยากรู้ว่าเราจะอยู่ไหวไหมอยู่ได้ไหมเพราะว่าอย่างผมเนี่ยผมสามารถ move กลับไทยได้ตลอดเวลาถ้าเราไม่โอเคเรา move ได้เลยฉะนั้นเราก็แค่เป็นข้อมูลว่ามันสมควรจะอยู่ต่อหรือจะไปดีนะฮะ แล้วตอนนี้ก็ได้แก่เวลาแล้วมืดตึ๊บ ยังไม่ถึง5 โมงเลยอ่ะโอเคฮะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ